สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาคราฟนะครับ เป็นที่เป็นบ่อ ถ้าจะเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ ปลาคราฟก็ได้ ปลาทองก็ได้นะครับ ที่เป็นบ่อปลานะครับ ผมจะแนะนำนะครับ การถ่ายน้ำแล้วไม่ให้ปลาเป็นโรคนะครับ เริ่มจากที่เราถ่ายน้ำเลย ถ้าอันนี้บ่อที่ผมก่อขึ้นเองนะครับ บ่อที่ผมกับพ่อช่วยกันก่อขึ้นเองก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันจะเป็นตรงนู้นจะเป็นถ่ายน้ำออกนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นระบายน้ำทิ้งครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกรองนะครับ นี่เป็นกรองครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าจะทำก็ได้ครับ ทำเองก็ได้ ก็ลองไปดูใน YouTube นะครับ พิมพ์ไปว่า อ่า ทำ ทำกรองเองง่ายๆนะครับ ขึ้นมาเหมือนกันครับ และนี่ครับคือปลาคราฟของผมครับ นี่ นี่เป็นดานปลาคราฟของผมนะครับ วิธีนะครับ ขั้นแรกก็ถอดปลั๊กอะไรก็ให้เรียบร้อยนะครับ ถอดปลั๊กแล้วเอากรองไปล้าง กรองนี้ไปล้างนะครับ การถ่ายน้ำแล้วก็ อ่า ถ่ายน้ำเข้า ถ่ายน้ำออกนะครับ ที่จะไม่ให้ปลานั้นน็อก น็อกน้ำ แล้วก็ปลานั้นโตไวนะครับ นี่ครับ ปลาโตไวมากนี่ตัวใหญ่แล้ว นี่ปลาอายุประมาณปีกว่านะครับ นี่ครับ ก็เคล็ดลับก็คือผมก็ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำทิ้ง ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามเนี่ยครับ ประมาณที่บอกนี่เลย เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ คือถ้าผมปล่อยผมก็ปล่อยสุดท่อนะครับ มันจะเหลือน้ำอยู่ให้ปลาพอว่ายได้อยู่ครับ ก็คือปล่อยไปเศษหนึ่งส่วนสามของบ่อนะครับ นี่ มันให้ให้มันเหลือ ให้มันเหลือน้ำหนึ่งส่วนสามของบ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้ พอปล่อยน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า ระหว่างที่ปล่อยน้ำนะครับ ก็ อ่า เอาน้ำใหม่เข้า นี่คือเข้า นี่คือสายน้ำใหม่ น้ำใหม่เข้า เข้าทางด้านนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน้ำไหลออกมา นี่ครับ อันนี้คือน้ำ น้ำใหม่นะครับ ที่เราเติมเข้าไปใหม่นะครับ ใส่วางไว้เลย ใส่ไว้ตอนแรกเลยก็ได้ครับ แล้วก็ อ่า ปล่อยน้ำทิ้ง เพราะน้ำทิ้งมันจะแรงดันมันจะมากกว่าอยู่แล้ว มันก็ทิ้งน้ำได้เลย ใช้ได้เลย หรือใครจะปล่อยน้ำทิ้งก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเอาน้ำใหม่ใส่ก็มีค่าเท่ากัน ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับ ใช้น้ำผมใช้น้ำประปาเลยนะครับ ใช้น้ำประปาเลย เปลี่ยนโดยใช้น้ำประปาเลยนะครับ แต่แต่คนบอกว่าใช้น้ำประปาน้ำปลาปลาจะน็อกหรือเปล่านะครับ ไม่น็อกนะครับ ไม่น็อกเพราะหนึ่งคือเราปล่อยน้ำแค่ อ่าสองส่วนนะครับ ให้เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คือเจ้านี้ครับ นี่ นี่คือเกลือครับ เกลือ อันนี้เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะครับ หาซื้อได้นะครับ เป็นกระสอบครับ กระสอบแล้วไม่ไม่ไม่กี่ร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ ระหว่างใส่น้ำเข้าไปใหม่นะครับ ก็คืออ่ะใส่น้ำเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ใส่ไปถาดหนึ่งอ่ะแล้วก็ใส่ไปอีกสักระยะหนึ่งก็ใส่ไปถาดหนึ่ง แล้วใส่ไปอีกระยะหนึ่งก็ใส่ไปอีกถาดหนึ่งนะครับ ผมใช้ประมาณสี่ สี่นะครับ สี่กระบวยนี้ครับ กระบวย อันนี้เป็นกระบวยขนมจีนนะครับ ใส่ไปสี่กระบวยนี้นะครับ เพื่อให้ อ่า ค่าน้ำปรับค่าน้ำให้อยู่พอดีนะครับ ให้อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติใกล้เคียง เพราะว่า เอ่อ น้ำประปาเนี่ยก็จะมีคลอรีนนะครับ ส่วนตัวนี้จะไปช่วย หนึ่ง คือช่วยปรับสมดุลน้ำให้ค่าคลอรีนน้ำต่ำลงนะครับ แล้วก็สองครับ ช่วยสมานแผล สมานแผลของปลานะครับ พวกปลาตองพวกนี้ ไอ้ปลาพวกนี้ครับ เขาจะมีแผลอยู่นะครับ จะมีแผลอยู่ตามตัวบาง บางทีเขาไปขูดกับบ่อครับ เขาก็อาจจะเป็นแผลได้นะครับ เนี่ยปลาพวกนี้ เราก็ใช้นี่เลยนะครับ ในการสมานแผลนะครับ นี่ก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ผมใส่ไปรอบนึงแล้ว นี่ผมใส่รอบที่สามแล้วแหละ ใส่สองรอบแล้ว นี่ใส่รอบที่สามแล้ว ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปตรงรอบๆบ่อเลยก็ได้ ใส่ไปเลยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวเขาก็จะละลายของเขาเองนะครับ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ ถามว่าแล้วถ้าเป็นตู้ใส่ได้ไหม ใส่ได้เหมือนกันครับ เป็นตู้เป็นอะไรก็ ก็ใส่ได้ แล้วก็มี ถ้าเกิดจะใส่เป็นเกลือที่ เอ่อ เป็นเกลือแกงได้ไหม ได้ครับ ใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมใช้อันนี้ เพราะว่าประหยัดกว่านะครับ เกลือแกงก็ถุงละสองบาท โห กว่าจะหมดนี่ก็หลายตังค์อยู่ แต่ถ้านี่เคยซื้อมาเป็นกระสอบเลย เพราะเราต้องเปลี่ยนน้ำตลอดอยู่แล้วนะครับ เราก็ซื้อมาได้เลยเป็นกระสอบตุนไว้ แล้วเราก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับ กระสอบหนึ่งก็ใช้ได้ โอ้ นานครับ สามเดือนยังไหวครับ สามเดือนยังได้เลยนะครับ กระสอบหนึ่ง สามเดือน สี่เดือนยังได้เลยนะครับ กระสอบละไม่ ไม่ ไม่ ไม่กี่ร้อยนะครับ ประมาณสักร้อย ร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ยครับ ผมจำไม่ได้นะ ลองไปหาดูได้ครับ ถ้าใครกลับต่างจังหวัดเนี่ย ผมแนะนำก็จะมีแถวๆจันทร์นะครับ มีเห็นผมเห็นอยู่ครับ แถวๆจันทร์ แถวๆชลบุรีเนี่ย เขาจะขายเป็นกระสอบอยู่ที่ผมเห็นครับ ที่เขาทำนาเกลือเนี่ยครับ ก็เขาจะหน้า หน้าวังเลยก็จะมีครับ รับรองครับว่าปลาจะไม่เป็นโรคนะครับ ที่ผมเลี้ยงมาก็มันไม่เคยเป็นโรคเลยนะ ผมเลี้ยงมาปีกว่าแล้วมีสองตัว เทียบเทียบกับมือผมนี่ นี่มือผมนะ นี่มือผมใกล้ๆ นี่มือผมใกล้ๆ ผมเรียกเขาหน่อยนะ ตัวใหญ่นะครับนี่ น้ำเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ ตัวเขา ใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้ว นี่ครับ นะครับ โอเคครับก็ลองไป ปรับใช้ดูนะครับปรับใช้ดูผมว่า สำหรับมือใหม่นะครับที่เลี้ยงปลาแรกๆนะครับก็ก็ลองไปปรับใช้ดูในการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลานะครับ เนี่ยครับรับรองว่าปลาท่านจะไม่เป็นโรคแน่นอนนะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ